อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ เด็กๆทุกคนวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทย ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือภาษาไทยพัฒนาขึ้นมานะคะ พร้อมทั้งหยิบดินสอยางลบขึ้นมาด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 5 นะคะ หน้าที่ 5 วันนี้เราจะมาเรียนรู้สระกันนะคะ ทบทวนจากเทอมที่แล้วนะคะ สระนะคะ เรามาดูกันนะคะ ทบทวนนะคะ รูปสระอ่านออกเสียงและเขียนรูปสระนะคะ เรามาดูกันนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มอ่านกันเลยนะคะเริ่มด้วยอันแรกเลยนะคะ สระอะ สระอะ สระอา สระอา สระอิ สระอิ สระอี สระอี สระอึ สระอึ สระอือ สระอือ สระอุ สระอุ สระอู สระอู สระเอะ สระเอะ สระเอ สระเอ สระแอะ สระแอะ สระแอ สระแอ สระโอ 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 สระอ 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 สระเอ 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 สระเอีย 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 สระเอือก สระเอือก สระเอือ สระเอือ สระอัว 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 สระอำ สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มาลัย สระไอไม้มาลัย สระเอา สระเอา นะคะ อันนี้คือสระนะคะ ทบทวนนะคะเมื่อเทอมที่แล้วนะคะ คุณครูได้สอนเด็กๆไปแล้วนะคะทีนี้ด้านล่างตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆนำสระนะคะ มาเติมลงนะคะ มาเติมลงนะคะ ในช่องว่างนะคะอันแรกเลยสระอะเขามีมาให้แล้วนะคะ มีตัวอย่างมาให้ ต่อไปสระอา เด็กๆก็เอาสระอามาเติมลงนะคะ มาเติมลงนะคะ อยู่สระอาจะอยู่ด้านหลังพยัญชนะนะคะ อยู่ข้างหลังพยัญชนะ เด็กๆก็มาเติมสระอา ต่อไป สระอิ เด็กๆก็เติมนะคะ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู นะคะ สระเอะเขามีมาให้แล้ว เราก็คือสระเอนะคะ สระเอ สระแอะ สระแอ นะคะ สระโอ สระอ นะคะสระโอสระโอสระอ สระอเขามีมาให้แล้วนะคะเด็กๆก็เติมลงไปนะคะโดยดูจากด้านบนตรงนี้นะคะดูจากด้านบนนะคะสระเขามีมาให้แล้วแค่ให้เด็กๆนะคะเติมลงไปนะคะ พอเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะฝึกอ่านสระอะถึงสระเอานะคะและอัดคลิปส่งมาให้คุณครูนะคะอัดคลิปส่งมาให้คุณครูและถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพมาให้คุณครูถ่ายภาพแบบฝึกหัดนะคะและอัดคลิปการอ่านสระนะคะมาให้คุณครูทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะเด็กๆนะคุณครูจะรอฟังนะคะรอฟังเด็กๆอ่านสระกันนะคะถ้าเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่6นะคะหน้าที่6วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันนะคะ หน้าที่6นะคะ ก็เกี่ยวกับสระเหมือนเดิมนะคะเกี่ยวกับสระเหมือนเดิมแต่จะเป็นสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะคะจะเป็นสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวเราไปดูกันนะคะว่าสระเสียงสั้นมีอะไรบ้างสระเสียงยาวมีอะไรกันบ้างนะคะแล้วเราก็ฝึกอ่านออกเสียงกันด้วยนะคะสระเสียงสั้นอยู่ด้านบนนะคะสระเสียงยาวอยู่ด้านล่างนะคะสระเสียงสั้นนะคะทำไมถึงเรียกว่าสระเสียงสั้น สระเสียงสั้นนะคะเราจะลากเสียงไม่ได้นะคะอย่างเช่นสระอะ นะคะสระอะเราจะลงอะ เราไม่สามารถลากได้นะคะแต่ถ้าเป็นสระเสียงยาวเราสามารถลากได้อย่างเช่นสระอาเด็กๆลองอ่านว่าสระอาและเด็กๆลากเสียง สระอาแบบนี้คือสระเสียงยาวสามารถลากเสียงไปได้แต่สระอะเราไม่สามารถลากเสียงได้นะคะสระอะ ก็ลงอะไปเลยนะคะเราไปดูกันนะคะ เสียงสั้นมีอะไรบ้างสระเสียงสั้นนะคะตัวแรก สระอะ สระอิ สระอึ สระอุ สระเอะ สระแอะ สระโอ สระอ สระเอ สระเอีย สระเอือสระอวกสระอำ สระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลัย สระเอา นะคะอันนี้คือสระเสียงสั้นไม่สามารถลากเสียงได้นะคะเขา เลยเป็นสระเสียงสั้นนะคะส่วนด้านล่างสระเสียงยาวนะคะสระเสียงยาวก็คือสามารถลากเสียงได้เดี๋ยวเรามาฝึกลากเสียงกันนะคะว่าจะ สามารถลากเสียงได้หรือเปล่านะคะเรามาเริ่มกันตั้งแต่สระอันแรกเลยนะคะอันนี้คือสระอา สระอานะคะเด็กๆลองนะคะเด็กๆลองลากเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะสระอา ลากได้ไหมคะเด็กๆลากได้นะคะสระอี ลากได้นะคะสระอือสระอือก็ได้นะคะสระอู สระอูก็ได้สระเอสระเอก็ได้นะคะสระแอ อันนี้ก็ได้อีกสระโอ สระโอก็ได้นะคะสระอสระอก็ได้สระเอ สระเอก็ลากได้นะคะสระเอียนะคะสระเอียก็ได้นะคะสระเอือสระอัวนะคะนี่คือสระเสียงยาวนะคะด้านบนคือสระเสียงสั้นนะคะสระเสียงสั้นสระเสียงยาวอันนี้หน้านี้ให้เด็กๆฝึกนะคะฝึกอ่านออกเสียงนะคะแล้วก็จำให้ได้นะคะว่า สระเสียงสั้นมีอะไรบ้างสระเสียงยาวมีอะไรบ้างนะคะสระเสียงยาวก็คือสามารถลากเสียงได้นั่นเองถ้าสระเสียงสั้นเราไม่สามารถลากเสียงได้แค่นั้นเองนะคะเด็กๆนะอันนี้นะคะแค่นี้เองเด็กๆก็ฝึกนะคะฝึกอย่างเดียวนะคะอันนี้ไม่ต้องถ่ายรูปส่งให้คุณครูนะคะให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะแล้วก็จำนะคะว่าสระเสียงสั้นมีอะไรสระเสียงยาวมีอะไรแค่นั้นเองนะคะแค่นั้นเองนะ ขอให้เด็กๆนะคะตั้งใจนะคะตั้งใจฝึกตั้งใจอ่านนะคะนะเพราะว่าเตรียมความพร้อมที่จะขึ้นป .1 ด้วยนะคะเพราะว่าเทอมนี้เป็นเทอมที่2แล้วนะคะต่อไปเด็กๆก็ขึ้นป .1 กันแล้วนะคะขอให้เด็กๆตั้งใจนะคะตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์